สวัสดีครับ สวัสดีครับสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใสแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับ หลังจากอาบน้ำอาบท่าก็มาเล่นปะแป้งกันครับผม เออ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 พอใจทำไรพอใจทำไร พอใจเราท้องช้างครับ พอใจหลับหรือเปล่านะ
เก่งหน่อย เก่ง
นิ่งเลยหลับหรือเปล่าครับนั่น นึกว่าหลับ
เย่
วันนี้สงสัยยังไม่ ถึงที่ผูกง่ายๆนะครับวันนี้ ดูท่าแล้วไม่อยากจะไปกันเลยครับ
เล่นกันใหญ่เลยนะ มาลูกวิ่ง วิ่งกันมา
มาแล้ว เพื่อนเล่น แก้วถอยแก้วแก้วแก้วถอย เดี๋ยวพังสะถล่ม
เธอขอแก้วไหม ขอแก้ว
มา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 
แก้วตัวสนใจเลย
ถอยแล้วถอยถอย ถอย ถอยอ่ะ มามามารุงมา ฟ้ามาฟ้ามาฟ้า ฟ้ามา
มาหุ่นตัวมา มาตัวเบียดนะ ตัวตรงนี้มันหุ่นจี เบีย เบียตัวจะไปมองมีเพื่อจะไปมองเลย
พี่โป้บอกว่าแน่จริงตามไม่ทัน อ๋อวิ่ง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  วิ่ง วิ่งเร็ววิ่งวิ่ง โอ้
บาร์มาสิเนี่ย เกี่ยวเกี่ยวกับงานเนาะ
อ้าวอ้าววิ่งอ่ะ อ้าววิ่งให้ทันนะเอาเร็วเร็วเร็ว ไหนพี่พอใจ
อืม
ไหนไปเล่นกับพี่พอใจไป อ่า เอาละ <laughs> อ๋อ อ่ะรุ่งรุ่งไล่ไล่เลยนู่นนู่นจัมโบ้อยู่นู่นไป ปีโป้อยู่นู่นไปไป ไปไล่เลยไปมา มามา มาเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นกับปีโป้มามา มาเร็วมา อ่ะ ไปไป ไปเล่น อ่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อพาไปอ่ะ ไปเลยมา มา มาเร็วมา มา มารุ่งมา ไม่เอาไม่ มาเล่นกับปีโป้มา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 เร็ว มาเร็ว มานี่นี่พ่อมีพ่อมาด้วยมาไม่ต้องกลัวมา มาเร็วมา มาเร็ว ปีโป้ปีโป้ มานี่มา ปีโป้มา ปีโป้ไม่ยอมมาครับ น้องรุ่งก็ไม่กล้าไป มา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 เร็ว มา มารุ่งมา
น้ำปังเลยมาลูกมาแล้ว ลูกมานี่ นี่ค่ะน้องลูก มาแล้วลูกลูกแล้ว แช่ค่ะเตะ
ไปไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนนะ มา
ตัวใหญ่
ปีโป้ไม่เล่นด้วย เล่นจะเล่นกับกาแฟ <laughs> กาแฟก็งงๆครับ จะมาแบบไหนเนี่ย <laughs> อ่าเมื่อกาแฟไม่เล่น ก็มาเล่นกับปีโป้ครับอ่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาตั้งหลักก่อนครับมาตั้งหลักก่อนฮะ ฮะ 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 โอ้ ไปไหนนั่นไป โยนไปไหน โอ้ โอ้หมูตั้งหางชี้มาเลยโอ้ ครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ พังฟ้าใส Family ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ